สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับถ้าถามว่าผู้หญิงมีซี่โครงเท่ากับผู้ชายหรือเปล่า พอถามคำถามเช่นนี้กับคริสเตียนนะครับ เราก็คิดถึงปฐมกาล เวลาที่พระเจ้าสร้างอาดัมสร้างเอวา พระคัมภีร์บันทึกครับว่า ตอนที่อาดัมนั้นหลับไป พระเจ้าอาจจะวางยาสลบเป็นครั้งแรกหรือเปล่าไม่รู้นะครับทางการแพทย์นั้นเขาก็คาดคะเนว่าพระเจ้าอาจจะวางยาสลบอาดัมหลังจากนั้นพระคัมภีร์ก็บันทึกว่าพระเจ้าก็ชักกระดูกซี่โครงของอาดัมมาซี่หนึ่ง แล้วก็สร้างบันดาลให้เป็นหญิง แล้วก็บอกว่าหญิงนั้นออกมาจากชาย อย่างนี้คือข้อโต้แย้งที่ นานยาวนานที่สุดครับ ยายหลายยุคหลายสมัยบอกว่าเอ๊ะ แล้วซี่โครงของผู้หญิงเนี่ยคงจะมากกว่าผู้ชายหนึ่งซี่ไหม เพราะว่าอาดัมถูกชักกระดูกออกมาแล้วนะครับพี่น้องคิดยังไงครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วก็คือว่า โดยหลักการทาง กายวิภาคศาสตร์เราพบว่า ซี่โครงของผู้หญิงเท่ากันกับซี่โครงของผู้ชายครับ ซี่โครงของผู้หญิงเท่ากันกับซี่โครงของผู้ชาย24ซี่ครับในขณะที่ปฐมกาลบทที่2ข้อ21 22อ่านแล้วดูเหมือนว่าถ้าเราคิดไปเองและคิดต่อ เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ แล้วอาดัมก็ต้องลดกระดูกซี่โครงทั้งหมดไป1ซี่แล้วก็ ไปสร้างเป็นผู้หญิงก็คือมี24ซี่อาดัมน่าจะเหลือ23ใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับ แล้วลูกหลานของอาดัมเอวา เขาจะมีซี่โครงกี่ซี่ครับ คำตอบก็คือ24ซี่เหมือนกับพ่อแม่แหละครับ พี่น้องสมมุติว่ามีคน ตัดนิ้วหรือตัดแขนไป สูญเสียแขนหรือขาไปจากอุบัติเหตุ เราคิดว่าลูกของเขาเนี่ยจะมีกระดูกมือกระดูกนิ้วหรือกระดูกเท้าที่ผิดปกติหรือเปล่าเปล่าครับ หรือแม้กระทั่ง ผู้ชายคนหนึ่งเอาไส้ติ่งออกหรือเอาถุงน้ำดีออก ลูกของเขาจะเกิดมาโดยไม่มีไส้ติ่งหรือไม่มีอวัยวะเหล่านั้นเปล่าครับคำตอบก็คือเปล่า แน่นอนครับไม่มีใครคิดไม่มีใครเคยบอกว่ามันควรจะเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ครับ แต่ว่าเรื่องของกรณีอาดัมซี่โครงของเขา แนวคิดที่ไม่สนับสนุนก็คือว่า มีซี่โครงไม่เท่ากันก็ยังคงถูกเผยแพร่ต่อไปและคนที่เผยแพร่โดยไม่ดูหลักฐานแท้จริงนั้น ก็เป็นคนที่เบาปัญญาแน่นอนครับที่อาดัมนั้นท่านก็มีเขาเรียกว่า ข้อมูลทางพันธุกรรม ของกระดูกซี่โครงทั้งชุดแน่นอน และพระเจ้าสร้างมานั้นก็ไม่ผิดครับ ข้อมูลทางพันธุกรรมนี่ถูกส่งต่อไปยังลูกหลานของเขาทุกคนทั้งชายและหญิงครับ เพราะฉะนั้นลูกหลานของเขาก็ จะต้องมีซี่โครงครบแพ็กเกจหรือครบชุดครับแล้วเรื่องเล่าซึ่งเป็นตำนานที่ผิดพลาด ที่บอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงหรืออาดัมกับเอวานั้นมีซี่โครงไม่เท่ากันอันนั้นผิดพลาดแน่นอนแต่เรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือว่าเมื่อพระเจ้าทรงนำซี่โครงจากอาดัมมาสร้างเอวานั้น การเอาซี่โครงออกจากอาดัมไม่ได้ส่งผลให้มนุษย์ทุกคน มีซี่โครงน้อยลงหนึ่งซี่ และเหตุผลที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นจริงเพราะเนื่องจากว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเองครับ ลูกหลานของอาดัมก็จะมี ซี่โครงเท่ากับอาดัม ถามว่าพระเจ้าทำไมถึงเลือกที่จะเอากระดูกซี่โครงออกตั้งแต่แรก แน่นอนครับมีนัยยะมีความสำคัญ เพราะอะไรครับเพราะว่าซี่โครงนั้นเป็นเครื่องห่อหุ้มหัวใจครับ ถ้าถามว่าอวัยวะใดที่อยู่ใกล้หัวใจที่สุด แน่นอนครับกระดูกซี่โครงครับ ฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้าสร้างเอวาจากกระดูกซี่โครงก็คือว่าจาก อวัยวะที่ใกล้กับหัวใจของอาดัมมากที่สุด นั่นคือความหมายของคู่อุปถัมภ์ครับเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นคนที่อยู่ใกล้หัวใจของอาดัมมากที่สุด ในวันที่6ของการทรงสร้างนะครับพี่น้องพระเจ้าสร้างมนุษย์คนแรกเป็นงานสร้างสรรค์ที่พิเศษสุด แต่พระเจ้ายังไม่ได้สร้างเอวา พระเจ้าเห็นอาดัมครับแล้วพระเจ้าก็นำสัตว์ต่างๆมาให้อาดัมดูเผื่ออาดัมจะเลือกเป็นเพื่อน แต่ว่าไม่มีใครเหมาะสม ไม่มีสัตว์ตัวไหนเหมาะสมเลย แน่นอนครับเมื่อไม่มีใครหรือสัตว์ตัวไหนเหมาะสม เพราะเนื่องจากว่าพระเจ้ายังไม่ได้สร้างมนุษย์คนอื่น ฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้าทราบ อาดัมตั้งชื่อให้สัตว์ต่างๆและอาดัมก็ มีความสามารถในการตั้งชื่อ ให้เอวาด้วย ฉะนั้นพี่น้องครับแต่อาดัมไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองพระเจ้าเป็นคนตั้งชื่อให้ คนที่ตั้งชื่อนั้นมีสภาวะเหนือกว่าคนที่ถูกตั้งชื่อ คุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อเรานะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มีสิทธิอำนาจเหนือเพราะว่าคุณพ่อแม่เรียกเราด้วยชื่อของเราแต่อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์พูดชัดว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า หลังจากสร้างมนุษย์แล้ว มนุษย์ไม่มีคู่ไม่มีเพื่อนเท่าเทียมเหมือนกับสัตว์ต่างๆที่เขามีคู่มีเพื่อนเท่าเทียม อาดัมไม่พบผู้อุปถัมภ์ที่เหมาะสมเลย อาดัมทราบถึงความต้องการ ของพระเจ้าพระเจ้าก็ดำเนินการครับ เมื่ออาดัมบอกถึงความต้องการของเขา พระเจ้าดำเนินการก็สร้างเอวาแต่การสร้างเอวาของพระเจ้านั้นพระเจ้าให้อาดัมหลับและพระเจ้าก็ดึงกระดูกซี่โครงออกจากอาดัม และสร้างเป็นหญิง อาดัมเอวานั้นมาจากสาระเดียวกันมาจากแก่นสารเดียวกันเชื่อมโยงทางด้านร่างกาย ทุกคนนั้นมาจากอาดัมรวมทั้งเอวา พี่น้องครับพระเจ้าทรงนำหญิงนั้นมาหาชายคนนั้น และชายคนนั้นกล่าวว่านี่คือกระดูกจากกระดูกของเราและเป็นเนื้อจากเนื้อของเราเธอต้องถูกเรียกว่าหญิงหรือเอฟา เพราะเธอมาจากผู้ชาย พี่น้องครับเมื่อเรารู้เรื่องนี้นะครับพระเจ้าชักกระดูกซี่โครงออกจากอาดัมบางคนก็สันนิษฐานเหมือนกับที่ผมได้เรียนไว้ข้างต้น นะครับแต่พี่น้องครับเรารู้ครับว่าพระเจ้าทำการผ่าตัดเปลี่ยนแปลงอาดัมนะครับ เปลี่ยนแปลงอาดัมทางกายภาพซึ่งไม่ใช่เป็นพันธุกรรมครับ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เรามั่นใจว่าทายาทของอาดัมทุกคนลูกหลานของอาดัมทุกคน มีการเข้ารหัส DNA ทางยีนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีโครงสร้างซี่โครง24 ซี่ครับ12คู่ครับ อยู่ล้อมรอบหัวใจล้อมรอบปอดอยู่ครับ ดังนั้นเองลูกหลานของอาดัมก็จะต้องมี ซี่โครงหรือจำนวนซี่โครงเท่ากันตามรหัส DNA แต่เรื่องราวต่อไปนี้น่าสนใจนะครับ เป็นความจริงว่าเมื่อพระเจ้าชักซี่โครงออกมาจากอาดัม ไม่มีส่วนอื่นในร่างกายของเขา ที่ พระเจ้าแสดงให้เห็นพระสติปัญญาการวางแผนอย่างรอบคอบและการมองการไกลของพระเจ้าเพราะอะไรครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า ซี่โครงนั้น มันงอกขึ้นมาเองใหม่ได้ เหมือนกับกระดูกทุกส่วนในร่างกายมนุษย์นะครับสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ซี่โครงผมเคยหักนะครับ แต่มันไม่ได้ทิ่มปอด มันไม่ได้ทิ่มออกมาจากเยื่อหุ้มกระดูกแน่นอนครับเมื่ออยู่เฉยๆกระดูกทุก ชิ้น สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ครับ ซี่โครงนั้นสามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ คำว่างอกนี้หมายถึงการซ่อมแซมตัวเองได้ครับหมอผ่าตัดนะครับ ทำการผ่าตัดเอากระดูกซี่โครงออกบางส่วนหรือหมดทั้งซี่ หมอผ่าตัดจะระมัดระวังในการนำซี่โครงออกมาจากเยื่อหุ้มกระดูกซี่โครงครับ เยื่อหุ้มกระดูกซี่โครงก็เรียก perichondrium นะครับ perichondrium นี่เอง เป็นตัวชักนำ ให้เกิดการสร้างของกระดูกซี่โครงใหม่ กระดูกซี่โครงที่นำมานั้นสามารถนำไปใช้ในการปลูกถ่ายกระดูกในส่วนอื่นของร่างกายได้ และในบริเวณที่กระดูกซี่โครงหายไปนั้นจะมีกระดูกซี่โครงใหม่งอกขึ้นมาได้ โดยปกตินั้นก็อยู่ภายในไม่กี่เดือนครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ มีเอกสารอ้างอิงจาก Clinical Oriented Anatomy นะครับอ้างอิงว่าอะไรอ้างอิงว่า ซี่โครงที่หายไปจะมีกระดูกซี่โครงใหม่งอกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการงอกใหม่ของกระดูกซี่โครงนะครับ เรารู้ว่าพระเจ้านั้นได้ทำการผ่าตัดและฝีมือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นอย่างดีแน่นอน ทำไม่ให้อาดัมไม่ได้บาดเจ็บ จากเรียกว่าพิการอย่างถาวร ในขณะที่พระเจ้าหยิบกระดูกซี่โครงหรือชักกระดูกซี่โครงจากสีข้างมาสร้างอาวานั้น อาดัมไม่ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่โดยความบกพร่องหรือมีจุดอ่อนในทรวงอกของเขาก็คือกระดูกซี่โครงหายไปซี่หนึ่งแต่เนื่องจากว่ากระดูกซี่โครงสามารถงอกใหม่ได้ครับสามารถที่จะรักษาตัวเองได้ครับ ฉะนั้น นี่คือการออกแบบอย่างอัศจรรย์ของพระเจ้า อาดัมจึงมีชีวิตที่เหลืออยู่โดยมีกระดูกซี่โครง เท่ากับจำนวนของเอวาเท่ากับจำนวนที่พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่เป็นความรู้เป็นความจริง ที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านและเสริมกำลังความเชื่อศรัทธาของทุกท่านด้วยครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ถึงสิ่งอัศจรรย์แห่งการทรงสร้างของพระเจ้า และได้เรียนรู้ว่าผู้หญิงเอวานั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคู่อุปถัมภ์คู่ส่งเสริม ของ ผู้ชาย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตา ทรงช่วยคุณสุภาพสตรีทั้งหลาย ที่จะเป็นผู้ที่อุปถัมภ์เป็นผู้ที่ส่งเสริมหนุนนำ ให้ ชีวิตของผู้ชายนั้นได้ก้าวสูงขึ้นไป เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแห่งวงตระกูลแห่งครอบครัวของเขา ขอขอบพระคุณพระองค์ทูลขอการทรงนำของพระองค์มาถึงครอบครัวทุกทุกครอบครัว ให้ได้รับ สิ่งที่สำคัญ คือการเป็นคู่สมรสการเป็น ความอุปถัมภ์ของกันและกันต่อไปและตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ